ส่อรักล่มกันอีกแล้วนะคะนายตำรวจหนุ่มแฟนโพสต์แปลกเหมือนเลิกกับแพทณปภาทำเอาหลายคนจับตามองความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องสำหรับคุณแม่คนสวยแพทณปภาตันตระกูลกับนายตำรวจหนุ่มนายณภัทรชัยประภาเพราะตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันมาก็มีข่าวรักๆเลิกๆรายวันออกมาตลอดเวลาล่าสุดตำรวจหนุ่มได้ออกมาโพสต์ภาพแต่งตัวเต็มยศยืนก้มหน้าพร้อมแคปชั่นชวนสงสัยถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบ แฮชแท็กบทเรียนครับขณะเดียวกันทางด้านของสาวแพทก็โพสต์ข้อความเศร้าลง อินสตาแกรม ในท่ายืนก้มหน้าเช่นกันพร้อมลงแคปชั่นว่าช่วงนี้อ่อนแอรับคนดูแลไม่จำกัดค่ะท่ามกลางแฟนๆและชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างรัวๆเลยทีเดียวส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเลิกหรือแค่งอนกันคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองต่อไปค่ะ